ปีหน้าวง เดินสายดีกว่า ปีหน้าพาวงเดินสายดีกว่าโอ้ท่าน <laughs> เอาใจช่วยนะแต่ตอนนี้หน้าฝนก็หยุดก่อนใช่ไหมคะเขาหยุดใช่ไหมคะ <coughs> ตอนนี้หน้าฝนเขาหยุดใช่ไหมเหมือนเข้าพรรษาน่ะ <coughs> หน้าฝนท่านเจ้าคุณก็บวช พอออกนะพอออกพรรษาปั๊บท่านเจ้าคุณก็ออกเดินสายเลยอ่ะช่วงหน้าฝนท่านก็ ไอ้นั่นน่ะฝึกสวดฝึกอะไรว่าให้ลูกคอดีอ่ะเพราะพระเนี่ย ลูกคอจะดีใช่ไหมคะ ท่านก็ฝึกการสวดแบบพระไว้อ่ะเนียโม ตาสะ <laughs> เนียโม <coughs> อังเสานิ่ง อิงเสานั่ง จะเอื้อนก็ไม่ออกจะบอกก็ไม่ได้ <laughs> หนูอายุ9 ขวบ แล้วออกขึ้นแล้วใช่ไหม <laughs> ขึ้นแล้วใช่ไหมคะตอนนั้น8ตอนนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมคะหนู <laughs> หนูขา อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวหนูจะลงกับ8 ขวบ เมื่อวานโรงเรียนหนูมีกิจกรรมค่ะมีอะไรคะกิจกรรมอะไรคะร้องเพลงเปล่าคะถ้าประกวดร้องเพลงไปประกวดกับท่านเจ้าคุณเลยอะ <laughs> ข้างบนนั่นน่ะ <coughs> ไปเล่น ตรงโน้นไป <laughs> ท่านเจ้าคุณบอกว่าให้หนูไปเล่นตรงนู้นหนูมีอะไรไหมหนูมีอะไรจะ <laughs> มีอะไรจะประท้วงท่านประธานไหมท่านประธานขอประท้วง เขาไม่มีสิทธิ์จะไล่หนู <laughs> หนูไลลีบอกเขาไม่มีสิทธิ์จะไล่หนูหนูประท้วงท่านประธาน <laughs> ไปเล่นตรงนู้นไป <laughs> ขำมากเลย ท่านเจ้าคุณไล่เขาเราหัวเราะทำไมอ่ะ <laughs> เห็นหน้าท่านเจ้าคุณแล้วขำมากเลยอ่ะดู <laughs> ยิ้มปากแดงเชียว <laughs> หนูไลลีน่าสงสารมากเลยโดนท่านเจ้าคุณไล่เขาหาว่าหนูเป็นเด็กไงให้ไปเล่นตรงนู้นหนู9 ขวบตัวเข้า8ตัวท่านเจ้าคุณนะ8ให้ถ้วยอีก เขาให้ถ้วยหนูละ หนูไลลีบอกเอาถ้วยไปเลย รำคาญไม่ต้องแข่งให้ถ้วยไปเลยไม่ต้องการฟังเสียง ไม่ต้องการฟังเสียงเอาถ้วยไปเลย ไปกันใหญ่แล้ว ป้า โอ้โหแขนใจแขนใจ ไปกันใหญ่แล้วป้า คำนี้นะ มันจะต้องขึ้นโรงพักกันเนี่ยค่ะคราวนี้ จะพาขึ้นโรงพักนะเขาหาหมิ่นประมาทน่ะ <laughs> มาเรียกเย็นว่าป้า <laughs> พี่แม่เลยนะท่านเจ้าคุณ เด็ก9 ขวบ <laughs> ยอม9 ขวบเรียกป้า <laughs> หนูไลลีขำเนอะขำเนอะขำไหม <laughs> ขอบคุณ มาให้กำลังใจคุณป้า ขอบคุณนะคะ <laughs> ไม่มีใครมาเลย หนูบอกว่าฉันจะต้องให้กำลังใจป้าฉัน <laughs> คุณป้าบอกหรือยังวันนี้คุณป้าได้20 ชั่วโมง คุณป้าถ้าได้100 ชั่วโมงคุณป้าว่าจะปิดภายในเร็วๆ coming soon น่ะแต่อันนี้20 ชั่วโมงสงสัยจะเดือนหน้าแน่เลย <laughs> เดือนหน้าอาจจะปิดอะไรนะข้ามสีทันดอนไปได้อีกเดือนหนึ่ง <laughs> ถ้าวันละ20นะคะ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็ได้แค่500คนดู500กว่าคน จาก5,000 <laughs> เล่าเรื่องผีไม่น่าจะ work <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจมากเลยหนูน้อย <laughs> หนูน้อยหนูน้อย หนูน้อย9 ขวบ137 เซนเอ้ย127 เซน <coughs> ริมฝั่งน้ำ พรำเพอระเมอควร เคยชื่นชวนเมื่อหวนคะนึงไปจิตใจยังชื่นชม แสงเดือนสอง